รออยู่ตรงที่สไลเดอร์บ้านลมไปพบแม่ด่วน ปรบมือเป็นแรงใจกับพระเอกวิชาญหลานสมชาย
พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุง มาเยี่ยมทุ่งรวงทอง
ดาวตลกบอยหน้าหวาน
ปรบมือหน่อย
ก็
ต้อง
เร็ว
เจ้ายืนมอง
แป้งวงเทวัญครับ
นั่งดูลิเกดูหนังผีเลย
ต้องเดินเลียงอายเหลือบชะไม้ มองเมืองเดินเซ่อจนชนควายตกขนาวตาย
ช้า
อายแสนอายต้องฝืนทน
ลำไปเรื่อยๆวันนี้คนเยอะ
พระเอกของเราหลำหมุนติ้วติ้วเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับท่านผู้ชม
ที่ต้องมา ยืน สูง
แม่ทองอยู่มาหรือเปล่าไม่รู้
ที่ต้องมายืนซุ่มในต้นกระทุ่ม บน มาสำนึกรู้สึกตน ว่ามีคน เขาแอบมอง
รักน้องคิงแน่นอนแต่ขอให้รักนานๆนะคะ
แล้วครับพระเอกวิชาหลานสมชายครับท่านผู้ชม
พี่ต้องวิ่งโกยห้าวเห็นเขาคว้ากระบองเขาคงมีเจ้าของ พี่ต้องขอลาไกล วิ่งเหน็ดเหนื่อยไม่ลา ถึงป่าช้าหน้าเสียวใจโอ้เจ้าชู้บ้านไกล เกือบสิ้นใจ เพราะนาง
เอาใครเอารูปไอ้บอยมาขึ้นวะน่ะ
ใช่ที่ไหนเราหัวหมอนกูหาย
หายใจแทบไม่ทันเลย ชุดแน่น
กรา
อ้าว
แม่ชอ
เอาบอยเบาเดี๋ยวเบาหวานกูขึ้น
บางกอก พอดอกส้มปล่อยออกแล้วสิน้องบอย หน้าหวาน
บอยเบาเดี๋ยวเบาหวานขึ้นว่ะ
ส่งเสียงหวานหวาน กราบท่านที่นี่ ใช่จะเอ่ยจูจี้ปราศัย ลิเกบ้านนอกลองเสียงนะเนอฝากไว้ ด้วยเนื้อ นานาย
เสียงหวาน
คนนี้สั่งให้กุ้งเรามาก่อนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นโจ คนที่นี่มาหนาแน่น
คนเยอะ
แน่นขนาด
อืม
กะจะไปทำบุญพกตังค์ไว้สองร้อย
มาเย็นเนี้ย
เออ
เป็นไง
ไปไหว้พระซะหน่อย
เออ
ตังหาย
เอาแล้วไปหายังไงเนี่ย
ไม่รู้กูก็เดินชนเข้าไปเดินชนเข้ามาได้มาสามพันกว่าบาท
ไอ้ไอ้กูที่หายนี่มึงเอาไปซะมั้งนะ
เสือกรักเขากูก่อนทำไมแล้ว
บาปหนาเนี่ยเราขโมยเงินในวัดเนี่ย
บาปมึงอ่ะ
มันรักมันรักของกูก่อน
เออ
ข้าเองชื่อว่าสุริยนต์
ฉัน
พ่อชื่อเพชรนินส่วนแม่นาตยา
ฉันเองบอยกระแทกเบ้าดังโบ๊ะนะขู่มนคอย
โอ้โหชื่อเรียกยากชื่อง่ายๆอย่างกูนี่ชูวิทย์
เฮ้ย
เรียกง่าย
พักนี้มีเรื่องกับคนอื่นบ่อยนะเรา
ง่าย
ทุกวันนี้หนักใจอยู่กับผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
พ่อ ทำไมอ่ะ
ใครล่ะ
ชอบมาตอแยตลอดเวลาเลย
ชื่อเสกไรมนต์ให้สะกดมนต์ไรรักกูหลงกูเอาแต่พักเธอหากินนอนไม่
พูดไม่ทันขาดคำ มาแล้ว
ฝากการแสดงจากน้องแป้งวงเทวันน้องจูนน้องเป้วงเทวัน
เจอรักไว้ไปหา ไม่ขาใครรักเพียงแต่กูออกมาเลิกเกิกเกยเกิกเกยคอยหน้าอย่าไปหลงรักใครรัก
เสียงใครหมาเหมือนอีแป้งจังเลย
เดินทำอะไรให้นึกถึงกู ลูกบอลนั้นเป็นตะลี
อันนี้หลบทันนะ
ใช่
เฉียวเบ้าตาไปนิดเดียวเอง
นี่
ถ้ากระเด็นหลุดมาก็ไม่คืนนะกูบอกก่อน
แม่ครัววัดสะพานสูงเขาเลี้ยงปลาสลิดด้วยเหรอ
เออทำไมอ่ะ
ก็กินมาถึงนี่เลย
โอ้โหมันกินไปอินทรีนะ
สวัสดีนะคะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีนะคะดิฉันเองนะคะมีชื่อว่ามะยมค่ะมีเพื่อนสองคนเป็นชายแท้ เอาผู้หญิงแปลกนะแม่ผู้หญิงที่นี่ดีนิดนึงผู้หญิงที่เนี่ยเขามีเนื้อนมไข่ อ๋อเนื้อนมอ๋อแอบรักผู้ชายอีกคนนึงค่ะคุณแม่ค่ะตั้งใจมาหา
ไข่เขายางงัดแล้วไม่มีหรอก ไข่เขายางงัดแล้วหลุดมาเช้านี้
ตั้งใจมาหาพี่สุริยนต์
เพิ่งเน่าเพิ่งเน่า
ตั้งใจมาหาพี่สุริยนต์ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวลองเรียกดูหน่อยเนาะ
เสียงอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ย
ไอ้บอย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ไหวเฮ้ยอย่า
เฮ้ย
ฆ่าตัวตาย เอาละคิว
อะไร
ทำอะไรเนี่ยน่าเกลียด
มดมันกัด
อ๋อนึกว่าตะคริว
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
เออ
ได้ยินเหมือนฉันไหม
เออ
เดี๋ยวลองเรียก
ใครอยู่ข้างนอกก็ไม่รู้
ไม่รู้
ทำเสียงแปลกๆ
ออกไปรับไหม
อ่า พี่ พี่สุริยนต์ค่ะ
มานี่พระเจ้าตื่นทั้งวัดเลยเนี่ยเนาะ
เฮ้ยเสียงนี้จำได้เลย
ไม่ยอม
เสียงมะยม
ไม่ยอม
คนที่ไม่อยากเจอที่สุด
เล่นไง
เอาแล้วทำไม
ทำยังไงดีไปบอกมะยมได้ไหม
เออ
ไปบอกว่าฉัน สุริยนต์ไม่อยู่
ไม่อยู่นะ
โกหกไปโกหกโกหก
มึงให้ไปบอก
เออ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้ไอ้บอยมึงถอดรองเท้าวะ
แต่เลอะทะล่าจริงๆเลย
เออ พ่อไม่ทิ้งลูกหรอก
แม่แป๊บเดียวเนี่ยนะ มันแน่ไหว
พี่สุริยนต์ค่ะ อยู่หรือเปล่าคะพี่ว่าไม่ยอมได้มาหาไม่ยอมมีหรืออยากจะคุยด้วยเยอะแยะเลยค่ะตั้งใจตั้งใจมาหาเลยไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะชวนเพื่อนมาอีกสองคนเพื่อนเพื่อนมาดิฉันอีกสองคนเลยก็ชอบมากค่ะอะไร
เออ อ่ะ
โอ้โห
คะ
ไม่เหนื่อยนี่เนาะ
งามใจ
ไม่ใช่มาก
รับรางวัล
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะลูก
หนูมาใครลูก มากับแม่เหรอแม่มีผัวยังลูก
เฮ้ย
ถามเฉยๆถามเฉยๆก็ถาม
มึงก็ไม่เว้น
รับรางวัลด้วย
ไง
ขอบคุณนะคะ
เชื่อสิ
ขอบคุณมากค่ะแม่ค่ะ
นี่เจ๊กูนี่เจ๊กูหลงไปไหนหาที่จอดรถไม่จอดไม่เจอแล้วมั้งเนี่ย ไม่ต้องยัดนมแล้วเดี๋ยวก็ไหลลงล่าง
เนี่ย รู้ดี
นมหรือเปล่าลิ้นหมาก็ไม่รู้ คนคน ตากลมแล้วก็ลูกมะนาวแก่เขาแล้วมาดังแป้งฉี่เด็กผมแล้วมาดังแป้งฉี่หัวไหล่ท้องดีมันก็นมบางปอนจมูกก็ลูกชมพู่ว่าอยู่มันมาแล้วร้อนปากเธอมันกระจับมานอนฟันเรียงตลอด มันเลยตีกู เน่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  ทำตาหวานฉ่ำจ้องมองลูกหลัง แล้วมองแต่หำกูแหละ ทำไม มีบ้าง
โอ้โหแป้งมึงนี่มันสาติดจริงเนาะ
เนื้อคู่กันแล้ว ก็คงไม่แค่
เฮ้ย
ประกาศนะ
พี่กุ้งเขาร้องไปแล้วตั้งแต่หัวค่ำ
พรุ่งนี้ผมแต่งงาน
ผมแต่งไง
แหมมันนาวมันโหนกเนาะ เขาเอามึงเปล่า
เอาเปล่า
จะไปถามใครว่าไอ้หน้ามืด
จะฟัดเฮ้ย
แหม มึงไม่ได้ฟัดกับเขาหรอก
ทำไมอ่ะ
มึงฟัดกับผัวเขาก่อนนะเห็นไหมน่ะ
ดูดิ เมียเก็บของให้กูผัวยังนั่งกดโทรศัพท์
หนูอยากคุยด้วย
อะไรอ่ะคุยอะไร
หนูไม่ได้จะคุยกับพี่
คุยคุยอะไร
อ้าวก็มานี่สิ
จ้ะ
มาใกล้ๆพอดีว่ามีเรื่องอยากจะปรึกษา
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือฉันเนี่ยมากันสามคนก็จริงแต่ฉันเนี่ยเดือดร้อนที่สุดและพวกฉันเนี่ยอยากคุยที่สุดเลยเพราะว่า
ถูกต้อง แหมมาแค่นี้มาแค่นี้มีพ่อมาคุมด้วยเหรอ
เอ้ย
พ่อที่ไหนลุง
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โดนต่อย
ลุงลุง
ขอโทษ โอ้ งามได้
คือว่าฉันเนี่ยนะมีเรื่องในใจอยากจะบอก
ทำไมอ่ะ
คือว่าตอนนี้เนี่ยนะฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันน่ะมีความรักแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าจะบอกเขาดีหรือเปล่าถ้าเกิดว่าฉันบอกไปแล้ว
เออ ทำไม
ตกใจแล้วแหวงอีแป้งทั้งคืนเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มาขอโทษ
เออมานี่หน่อยคือว่าฉันมีความรักใช่ไหม
ใช่
ฉันก็อยากจะบอกกับผู้ชายคนนั้นแต่ฉันกลัวว่าฉันบอกไม่ได้
อ่าฮะ
โดนเขาแล้ว
แม่ คืออะไรกัดขากูยิงงามไส้
ไปเย็บเลยมึงอะ
แหม ไม่มีฟันกัดนะกูเนี่ย
แม่ดุเหรอ
ระวังให้ดีเดี๋ยวมันถอก
ดุ ดุจะตีแม่งเลย ดุดีนะ
พี่
ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ๆมันก็
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย อย่านะลูก
ใจเย็นๆใจเย็นนะ
ไม่คุยก็ใครวะ
หนู
ฮะ
เรียกหน่อยลูก
นะ
นะ ไอ้บอยมันไม่มีอะไรลูกฟอร์จูเนอร์มันพังไปแล้ว
อ๋อ
ทุกวันนี้มันขับรถ
อุ้ยหน้าเหี้ย
ประจานประจาน
วิ่งพูดไม่จบเลย
ไม่รู้จริงวันนี้กูเพิ่งไปดาวมา
ดาวรถเหรอ
รถเก๋ง
รถมอไซค์
เออเดี๋ยวกูช่วยส่ง
มึงเถียงกูทำไม
ทำไมอ่ะ
กูคุยกับน้องกูอยู่
คุยกับน้อง
อ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ไอ้บอยคุยใคร เนี่ยหาไม่เจอเสียกาดหา
ไม่มี
อ้าวลืมไปบ้านแล้วมั้ง
มาหาใคร
อ้าวได้ฉันมาหาใครล่ะฉันก็ต้องมาหาแควน
ทำไมอ่ะ แฟนคนที่ไหนแขวน
อ่ะทำไมอ่ะคนอ่างทอง
ใคร
อ้าวพี่สุริยนต์ไง
สุริยนต์เฮ้ย
อ๋อ ฮะ
สุริยนต์บ่นมึงถึงมึงตลอดเลย
โอ้โหถ้าได้ก็มันไม่ร้องทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย
มึงรักหมากูไปดูปะเนี่ย มึงตื่นเต้นเหลือเกินสุริยนต์บ่นมึงถึงตลอดเลย
จริงเหรอเขาบ่นว่ายังไงอ่ะ
อยากจะ อยากจะกินข้าวนะ
ทำไมอ่ะ
เปิดหม้อข้าวอุ้ยเห็นหน้ามึงลอยฟังเลย อยู่ที่หม้อข้าว อ่ะ
แม่มึงไม่ต้องเขินขนาดนั้นนะเดี๋ยวไอ้บอยตาย อ๋อมึงหายยังบอย
เส้นเริ่มมาแล้วเนี่ย
มีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะมีอีกไหม
ฮะ อยากจะกินข้าวกับข้าวอร่อยอร่อยรับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
ฮะโอ้โหตาย
เอา
โอ้โหตลกดี
เอาผัวเขามาไอ้บอย
หัวมา
เออ
อ๋อได้ทุกคน
อ้าว ใจเย็นพี่ใจเย็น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 ค่อยๆให้ครับให้ได้นะ
โอ้พี่ชอบพี่ชอบสายเหลืองใช่ไหม ไม่บอกหัวค่ำไม่ชอบลุงก็ไม่บอก
เน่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 เดี๋ยวแป๊บนึงมาเอาตังค์ที่กูไปเนี่ยไปเช่าโรงแรมไป
เฮ้ย ไม่ได้ต้องให้รางวัล
นี่อยากอยากที่คิดถึงนะ
ทำไม
มองถึงหน้าอุ้ยลอยมาจากจานข้าวเลย ขอบคุณครับขอบคุณยังสูงให้ยี่สิบกลับคืนไปยี่สิบเอ็ดบาทครับ
โอ้โห
เฮ้ย
มึงให้กำไรบาทเดียว
ให้เท่านี้พอ
ขอบคุณนะคะ
ต้องบ้าแม่งไรบาทเดียว
เอาจะดีมาเล่นลิเกเหรอ ยามเข้าห้องน้ำนะอุ้ย
เขาเดี๋ยวนะเข้าห้องน้ำยังคิดถึงฉันเลยเหรอ
ฮะ เออ ยังคิดถึงเลย
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
หน้าเธอลอยมาจากคอหาน ขนาดเพื่อนฉันนะกดคอเอาน้ำพึดไป
ลาดลง
เธอยังทะลึ่งน้ำออกมาเลย
โอ้ ย ทุกคนมันยิงพี่
เฮ้ยสองออกมา
มะยม
พี่จ๋า
คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นมะยมแน่ๆเลย
มายอมเองจ้ะ
มีธุระอะไรมาหาพี่ถึงที่บ้าน
เอามึงไม่ไล่
อ้าวพอดีว่าที่ฉันมาหาวันนี้ฉัน มีเรื่องอยากจะบอกกับพี่จ้ะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
คือว่าตอนนี้ฉันมีความรักพี่
มีความรัก
ใช่คนที่ฉันรักนะเขาอยู่แถวนี้เลยอะ
อยู่แถวนี้
รักรักกูหรือเปล่า
เอาแล้วไอ้บอยนะที่มึงอะ
เฮ้ย รักกูเนี่ยมีทุกอย่างแล้วเว้ยเว้นไว้แต่อนาคต
รักผู้ชายแถวนี้แล้วผู้ชาย เออมีตั้งห้าคนด้วยไม่รู้ว่าจะรักใคร
นี่มันเอายางรัดไข่แล้วไม่มี
บอกมาเลยดีกว่าว่าไม่ยอมจะรักใคร
พี่อยากรู้ใช่ไหมคนที่ฉันรักไม่ใช่ใครนั่นก็คือพี่สุริยนต์นั่นแหละจ้ะ
รักพี่
เอา
อกหักเสียแล้วพระเอก
ไม่ต้องร้อง
แหม เพลงกุ้งเลยเนี่ย
ขอบใจนะมะยมสำหรับความรักที่มะยมมีให้กับพี่สุริยนต์แต่ว่าตอนนี้ พี่ไม่พร้อมที่จะมีความรักพี่ต้องดูแลพ่อดูแลแม่ก่อน
ใช่ออกไป
ทำไม ทำไมพี่ถ้ามีฉันอีกคนไม่ดีได้ไงฉันจะได้ไปช่วยดูแลพ่อแม่พี่ด้วยไง
กลัวว่าจะเป็นภาระพี่อีกอะสิ
เออหล่อจังจังน่าจังอะขออะไร
อีกแล้ว
ทำอะไรเนี่ยน่าเกลียดมะยม
เอาแล้ว
อายชาวบ้านเขาบ้าง
เอาเถอะ
น้องไม่อ้วนอวบอันและพี่ได้ฝันจะบอก
อย่าทำแบบนี้ ถอยไป มะยม เออสู้สู้สู้เขาน่าเกลียดนะ
หายมึงไม่ดันเอาหัว หัวหลุดและหัวล่างโผล่
เอ้า ดูสิน้องลบ
ไอ้บอยที่ผายมันจะปีพาดอย่างไม่ต่อหน้า เดี๋ยวมึงแล้ว
เขาเป็นผู้หญิงมึงนี่
อ๋อ
ให้เกียรติเขาบ้าง
ฮะ
ไม่สวย
สภาพมึงไม่สวยเลยหยาบใจ
รีบรีบรีบลุกเดี๋ยวด้านหน้าซ้ำ
ฮะ มันสนุกนี่ไปทำปากมาใหม่เลยแป้ง
ทำไมอ่ะ
ปากมึงเนี้ย
เฮ้ยนั่นปากปากอะไร ปากล่างไง
ทำไมสิ
ไม่รู้ทำปากมาใหม่ฉีดโบท็อกซ์หรือเปล่า
โอ้โหเบี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
จ้างให้ก็ไม่เจ็บ
ฮะ
กลับบ้านเลยไม่ยอม
หล่อละมุน เจ้าพ่อคุณลอดทอ
เฮ้
ง ยิ่งฟังยิ่ง
ไม่ยอม
ละมุนละไม คล้ายพระเอกเก่า มาส่งก็เหมือนก็อยู่ให้อยู่เป็นพระก็อยู่ตากูก็นี่เป็นหัวตาตรงก็ให้ยังเป็นรอยยิ้มพิมพ์โตให้ยังน่ารักเป็นพ่อ
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยใครมารับขานมึงแป้ง
มึงร้องอะไรอ่ะ
เออกูร้องเพลงเมื่อกี้กูระแวงตีมึงมากนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง สัญญากูก่อน
ว่า
ของกูหายมึงเอาไป เนี่ยแดกจังเลย
เอามาเยอะสิไอ้บอย กูระแวง
กลับไปไม่ยอม ฉันจะโมโหแล้วนะ
จับดิ
ฮะ
แหมฮะ
ยังไม่หมดอีกเว้ย
พี่ถ้าพี่จับให้หนูกลับเลย
จริงเหรอ
ไป
โอ้โห มึงนี่
นี่กัดแม่งเลยลูก
ข้างนี้ต้องทิ้งเลยนะ
โอ้ฟันบนหักหมดเลยนะ
งามไส้
จับสิ
ไม่เอา อืมไม่เอาไม่เอาน่าเกลียด อย่างนั้นก็ได้
เอ๊ะ เราก็พระเอกพระเอกพระเอกแหม
ไปให้พ้นเลย อะไรอีกอะ
ทำไมตะปูดได้กินจิ้งจกเลยเหรอ
ขอหายใจแป๊บนึง
ไป
ไปไหน
กลับสุพรรณไปเลย
จับสิจับสิจับสิ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โหมันโดนสูงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูกูไม่ไหวแล้ววะ
เอาล่อซะพระเอกตัวตึงไปแล้ว
งามไส้เกาะยังเป็นบึง
มายม อย่าทำแบบนี้อีกพี่ไม่ชอบ
ทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหเลอะเลยเลอะเลย
เป็นอะไร
อะไร
ฮะ
เลอะเลย
อะไรเลย
เลอะเลย
ทะลึ่งไปดีกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เร็วเว้ยเร็วเว้ย เร็วเว้ย
โอ้โห
มึงนี่พาให้